กลุ่มต่อต้านบดขยี้ยานเกราะอิสราเอลพังยับ 52 คัน ส่องสไนเปอร์เก็บทหาร IOF รายวัน
วันที่ 13 สิงหาคม 2568 ผู้บัญชาการภาคสนามของกองพลอัลกุดส์รายงานรายละเอียดความเสียหายที่นักรบสร้างให้กับกองกำลังยึดครองของอิสราเอล หลังจากการถอนกำลังบางส่วนจากพื้นที่ทางตะวันออกของฉนวนกาซาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา กองพลอัลกัสซัม ซึ่งเป็นกองกำลังทหารของกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ฮามาส ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับปฏิบัติการที่ดำเนินการตลอด1 เดือนที่ผ่านมา ต่อกองทัพอิสราเอล ในย่านชูจายาของเมืองกาซาซิตี้ อัลกัสซัมระบุว่าเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ได้โจมตีรถถังเมอร์คาวา ด้วยกระสุนยาซิน 105 ทางตะวันออกของย่านชูจายา วันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ถล่มบ้านที่ทหารประจำการอยู่ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก กลุ่มดังกล่าวยังรายงานอีกว่า เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ได้มีการยิงทหาร 3 นายในพื้นที่เดียวกัน ส่งผลให้ทหาร 3 นายเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ กลุ่มอัลกัสซัมยังประกาศปฏิบัติการอีก 3 ครั้งในวันจันทร์ โดยยิงถล่มฐานทัพทหารอิสราเอล 2 แห่ง และส่องสไนเปอร์ทหาร IOF ทำเสียชีวิต 2 นาย การปฏิบัติการร่วมกับกองพลอัลกุดส์กองกำลังอัลกัสซัมยังประกาศด้วยว่า พวกเขาประสบความสำเร็จในการโจมตีกลุ่มทหาร และยานพาหนะของอิสราเอล ด้วยกระสุนปืนโคน ในพื้นที่อัลซาตา ทางตะวันตก ทางตอนเหนือของคานยูนิส ในฉนวนกาซาทางตอนใต้ นอกจากนี้กองกำลังอัลกุดส์ยังประกาศว่า พวกเขาได้ทำลายยานพาหนะทางทหารของอิสราเอล ด้วยการระเบิดอุปกรณ์ระเบิดแรงสูง ทาคิป ขณะที่ยานพาหนะดังกล่าว เคลื่อนตัวเข้าสู่ถนนอัลอานับ ในพื้นที่อัลคาติบะ ในใจกลางเมืองคานยูนิส ก่อนหน้านี้ สื่อทางทางการของกองพลอัลกุดส์ได้เผยแพร่ภาพที่บันทึกภาพการโจมตีด้วยจรวดต่อเมืองคิบบุตส์ของนาฮาลออส และคฟาซาอัดในฉนวนกาซา
กลุ่มฮามาสและยีฮาสอิสลามปาเลสไตน์ได้เปิดฉากโจมตีกองกำลังอิสราเอลอย่างประสานงาน ขณะที่กองกำลังป้องกันอิสราเอล IDF เริ่มปฏิบัติการบุกโจมตีกาซา ยานพาหนะของทหารอิสราเอลตกเป็นเป้าโจมตีที่คานยูนิส และถนนอัลอานับส์ ขณะที่รถถังและทหารเคลื่อนพลเข้าสู่ไซทูน แม้จะได้รับการประณามจากทั่วโลก ความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้น ขณะที่อิสราเอลเดินหน้าแผนยึดครองกาซาอันเป็นที่ถกเถียง ก่อให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความรุนแรงในวงกว้าง และผลกระทบต่อพลเรือน
ผู้บัญชาการภาคสนามของกองพลอัลกุดส์ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความเสียหายที่นักรบของพวกเขาสร้างให้กับกองกำลังยึดครองของอิสราเอล หลังจากการถอนกำลังบางส่วนจากพื้นที่ทางตะวันออกของกาซาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา กองพลอัลกุดส์ได้เตรียมพื้นที่ไว้ด้วยอุปกรณ์ระเบิดภาคพื้นดิน รวมถึงระเบิดทาคิปและซินซัล รวมถึงระเบิดที่ทำจากเศษซากของกองทัพอิสราเอล ผู้บัญชาการกล่าว หลังจากตรวจสอบสถานที่ปฏิบัติการแล้ว ผู้บัญชาการภาคสนามยืนยันการระเบิดและการทำลายยานพาหนะทหารอิสราเอลมากกว่า 52 คันในรอบ1 เดือน ในพื้นที่ชูจายะ อัลตุฟะ และอัลไซตุน โดยใช้อุปกรณ์และกระสุนปืนเหล่านี้ ผู้บัญชาการยังตั้งข้อสังเกตว่า ยังไม่มีการประกาศเหตุระเบิดรถยนต์อีกหลายกรณี ที่ติดตั้งอุปกรณ์ไว้ก่อนหน้านี้ เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงและบันทึกตำแหน่งได้ ผู้บัญชาการภาคสนามกล่าวถึงผลการรบในสนามรบยืนยันว่าศัตรูได้รับการโจมตีอย่างเจ็บปวด ระหว่างการรุกรานทางตะวันออกของฉนวนกาซา และย้ำว่ากองพลอัลกุดส์ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการต่อสู้กับศัตรูต่อไป